อมละอมละอมละ อมละ โดนแล้วครับท่านผู้ชมกบ โอ้ยลูก โอ้ย นั่น มันเรียกซ้ำ ตัวสวยด้วยบอสตัวท่าพี่นี่แหละ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยมึงไอ้บอสวัดไม่ได้เข้าไปใต้ตรงนี้ได้ หน้ามีกัน สวย กันนะกันนะกันนะ โอ้ยลุด เฮ้ยกัดกัดกัด กัดครับ ตรงนี้ไม่รู้จะมีกันหรือเปล่าลากให้ ตรงนี้ไม่รู้จะมีกันหรือ
เขาถามเจ้าที่ไหน
ไม่รู้โอ้ยกบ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 
เอาใส่เลย
กบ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 เจอแล้วท่านผู้ชม
นั่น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 
ตัวใหญ่ด้วย เจอแล้วครับท่านผู้ชม
อาชีพอาชีพ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เจอแล้ว กบพี่มันหายไปตัวอีกตัวมันโดดลงท่อเฉยเลย
โอ้ยใหญ่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ ดุด้วยท่านผู้ชมเจอกบแล้วคลิปนี้เอาวะ เดี๋ยวตวัดขึ้นมาก่อน ไม่ตรงปากมันจะจะเอาให้ตรงปาก เจอแล้วกบ ฝ่าจะหาเจอ พี่ว่าแล้วน้ำมันขึ้นมันน่ามี อ๋อ ในกล้องเห็นปะไม่รู้เดี๋ยวซูม โอ้ กัดกัดอม มันคายวะ อ่าเรียบร้อยไปลากขึ้นพังไป
อ่าเรียบร้อย
อมละอมละอมละ อมละ โดนแล้วครับท่านผู้ชมกบ
Always feel like I could break now,
But I never let it take me to that place now. I won't ever let
ปลาช่อนไปไหนหมดวะ
away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me
อุ้ย
โอ้ยกัดกันแล้วขายกันแล้วขาย ตัวเล็กจัดเลย เอาดิเอาดิซ้ำนี่ พูดปุ๊บกัดปั๊บเลย
เปล่าหนึ่ง
ไม่ตกใจเลย
แล้วมันขายเลยเว้ย
อืม
ตัวน่าจะน้อย
ตัวตัวน้อยจัดเลยตัวเท่าดามพันเบ็ดอะแล้วเหยื่อใหญ่
เดี๋ยวถ้าได้ทำเบ็ดแล้วมันจะกัด
โอ้โหรอยตีมันแถบเลย
ใช่หรอโอ้นะ
เออ เฮ้ยอะ
อุ้ยแย่รุดั
ต วเล็กจัด
รุดรุดนี่รุดจริงเลยตะกี้
อืม ตัวเล็กจัดไง
ว่าแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยโดน ตะกี้ดิ้นดึกดึกแล้วก็หลุดตัวมันน้อย
อืมตัวตัวมันน้อย
โอ้โหเรื่องความดุนี่ยกให้ตัวน้อยเลยนะ
อืมกัดกูมั่งดู
เพราะช่อนบางตัวก็ดุตัวใหญ่
กัดมั่งดู
เอาแล้วถ้ากระซ้ำอีก
ไม่ซ้ำล็อกถ้ามันหลุดอ่ะ
ตัวน้อยมันไม่ซ้ำอย่างนี้ ที่กัด
โอ้ยกัดแล้วคาย เนี่ยผมจะกัดที่เดิมเนี่ย นี่ลงมาเนี่ยซัดตูมให้นะ โอ้ยหลุดตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วย วัดเบาไปหน่อย ตัวสวยด้วยเลยโอ้โห ผมเห็นเหยื่อวิ่งเลยวัด ตอนนั้นมันกัดเราอยู่อะ เอ้า ปลาอะไรมาด้วยเนี่ย เอาปลามาสิน้อง ประเดิมเหยื่อหน่อยเถอะเพิ่งซื้อมาเนี่ย อุ้ย อุ้ย กัดไม่โดนกัดไม่โดนกัดไม่โดน เอาดิเอาดิเอาดิ กัดไม่โดน
ไปแล้ว ตัวใหญ่ด้วย
เห็นห้างเลยเอ้า พากันได้ เอาดิตีดิ นั่น มาดิซ้ำไหม นั่น มาดิซ้ำไหม ตัวใหญ่ด้วย
คือของนะ
ขอตีน ตัวสวยด้วยบอสตัวเท่าๆพี่เมื่อกี้แหละ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยมึงไอ้บอสกูวัดไม่ได้วันนี้ครับท่านผู้ชม
ตัวเดียวกัน
ไม่ได้ถ่ายคลิปจะกลับบ้านแล้ว โดนโดนพร้อมกันสองตัวเลยกันเนาะนี่ถือดีๆบอส เนี่ยครับคนละตัว กบยางเหมือนกันคนละฝั่งเลย ไซส์สวยของผมเกือบดาบ ถ้าถ้าถ้าประมาณนี้น่าจะหกขีดนะถ้าไม่เกือบดาบเนี่ย โอเคครับ โอ้เสียดายช็อตกัดกัดยังดูเลย นี่สองตัว กัดริมฝั่งนะโก้เห็นปะกล้องไม่โฟกัสอีก นี่เลยครับโอ้โหคลิปนี้ประเดิมเหยื่อใหม่ละ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตัวต่อไป อืม นี่ครับ ปลาอะไรอยู่เนี่ย วิ่งเข้าไปใต้ตรงนี้ได้นะ หน้ามีกัดฮะ สวย กันนะกันนะกันนะ โอ้ยลุด ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห มาชิบหายไซส์สวยด้วย ส่งน้อยไปหน่อยตัวใหญ่เลยวัดส่วนติดมือเลยโอ้โห สมเบ็ดด้วย โอ้เสียดายเลย ซาตีสวยว่าแล้วมันน่ามี อุ้ยนี่ปลาช่อนกับลูกปลา ปลาช่อนกับลูกปลา โอ้โหว่าแล้ว วัดไม่ถนัดเจ็บมือด้วย มัน ลงมามันฟ้าเลยอะ ว่าแล้วมันน่ามี โอ้โหเสียดายเลยอะไรวะเป็นไรวะเนี่ย กัดมิดเหยื่อเลยผมว่า ทีนี้เป็นไรอย่างผมยังไม่ชินกับกบยางด้วย กบยางซื้อใหม่ โอ้ โอ้กันไม่โดน กันไม่โดนกันไม่โดน โห ลูกกัดโดน วัดกะเอาตายเลยอะ คนละตัวกันนั่นน่ะ มีฝูงลูกปลาอาจจะมีปลาช่อนอยู่แถวนี้ก็ได้ เฮ้ยกัดกัดกัด กัดครับ กัดไม่โดนจะมีปลาช่อนอยู่แถวนี้ก็ได้ เฮ้ยกัดกัดกัด กัดครับ กัดไม่โดนชะโด ชะโดชะโด ชะโดหรือช่อนไม่รู้ ไม่เดียวเอาเลยอะ อือหือ ตัวใหญ่ด้วย ถ้าเป็นไอโดก็เดี๋ยวจิบจิบจิบไอโดป๊อกปะวะ ไอโดป๊อกหรือปลาช่อนก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย กัดทีแรกไม่โดน มาสุดท้ายกันครับ หลุดไปยังเยอะ น้องมันขี่รถผ่าน ตรงนี้ไม่รู้จะมีกันหรือเปล่าไล่ไล่ ตรงนี้ไม่รู้จะมีกันหรือเปล่า ได้แล้วตัวนึงครับ โอ้ ผมรู้ทิกแล้ว โอ้โหมาถึงได้เลยไหมเดี๋ยว ผมรู้ที่กบยางตัวนี้แล้วครับ ต้องวัดเบาๆแสดงที่ผมวัดอะผมวัดแรงเกินรู้ละรู้ละ ไม้เดียวโดนเลยไซส์สวยเลย สี่ขีดได้ ถ่ายรูปครับ ไม่แห้วละคลิปนี้ลงได้ต่อ ลงคอเลยครับ ลงคอเลย ไม้เดียวโดนละ
I always turn my back, yeah. And I wanna feel something,
แสดงว่าที่ผมทำหลุดๆอ่ะเพราะผมวัดแรงเกิน
I wanna make a change,
โอ้ยปลาตายแล้วตอนนี้แหละ ไซส์อ้วนเลยอะ อย่าเพิ่งสะบัดดิ เนี่ย เต็มปาก ผมรู้แล้วทีนี้วัดเบาๆพอ เออเออปลาตาย โอเคครับถ่ายรูปแล้วรีบปลดจะตายคลิป นี่มันกลางน้ำครับ ไป ไม่มีครับกลับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ